ภาวะเป็นที่รักที่ยินดีเป็นหนามในอริยวินัยนี้ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษผู้หนึ่งจะพึงเข้าไปสู่ป่าที่มีหนามมาก คือหนามข้างหน้าของบุรุษนั้นก็มีอยู่ หนามข้างหลังก็มีอยู่ หนามข้างเหนือก็มีอยู่ หนามข้างใต้ก็มีอยู่ หนามข้างล่างก็มีอยู่ หนามข้างบนก็มีอยู่ บุรุษนั้นจะต้องมีสติค่อยๆก้าวไปข้างหน้ามีสติค่อยๆถอยหลังกลับด้วยคิดอยู่ว่า หนามอย่ายอกอย่าตำเราเลยดังนี้ ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น ภาวะเป็นที่รักภาวะเป็นที่ยินดีในโลกใดๆ ภิกขุทั้งหลายปิยรูปสาตรูปนี้เราเรียกว่า หนามในอริยวินัยของพระอริยเจ้าดังนี้แล นิเทศห้าว่าด้วยที่เกิดและการเกิดแห่งตัณหาจบ